สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
กระซิบบอกเล่าแนะนำรถกระบะมือสองราคาประหยัดนะคะ ราคานี้ไปก่อนเก็บงานค่ะทุกท่าน ก็คือท่านต้องไปเก็บงานเอาเองนะคะ มีงานซ่อมบ้างค่ะ ลักษณะตามรูปเลยนะคะ ฝากระโปรงสีไม่สวยค่ะทุกท่าน รถ Isuzu D-Max นะคะ คันนี้ปี สองพันสิบ ค่ะ เครื่อง สองจุดห้า นะคะ เครื่องเกียร์ปกติค่ะ ช่วงล่างยังสมบูรณ์ดีนะคะ แต่มาด้วยราคาเงินสดก่อนเก็บงานเพราะสีรอบนอกไม่สวยค่ะ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน บาท รถขับวิ่งได้ปกตินะคะ อยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ สนใจโทรคุยสอบถามกันได้นะคะ ติดต่อนัดดูรถทดลองขับด้วยตนเองค่ะ ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมตรงไหนสายตรงหาผู้ขายเลยค่ะ จะได้ข้อมูลที่ชัดเจนและถูกต้องด้วยนะคะ แอดมินก็เพียงนำเสนอให้ชมเบื้องต้นเท่านั้น ไม่ใช่ผู้ขาย ในวันนี้สวัสดีค่ะ